Never underestimate the power of the Scouts Code. Hut, code, hut, code, hut, two, three, Scouts code, hut, code, hut, hut, two, three, four.
死んでいる。
โย่สวัสดีเหล่า duelist ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำสวนเห็ดกัน เริ่มแรก เอาการ์ดกลับเข้าไปใน deck ก่อนสองใบ ตาโต เอ๊ะ เมื่อกี้เขาได้ใส่แชมเปี้ยนมาปะ ไม่มี
Prepared for anything.
ไม่มีตัวเหรอ รอบที่สอง ให้ทีโม่ขึ้นไปโจมตี
Swiftly.
attack ปลูก ก่อนห้าลูก
Adventure starts with mushrooms.
นิ่งจัง นี่ลดคอร์สลงนะ บวกพลังโจมตีแล้วก็เลือดให้กับทีโม่ Eye of the Dragon หรือว่าน้องหัวแกะ
We each hold a world within.
นั่นเอง จบ turn จั่วการ์ด สามารถ combo กันได้นะ การ์ดคิงคูกับทีโม่ เขาจะอัญเชิญตัวหนึ่งคอร์สสองใบ
First step's the hardest.
เดี๋ยวนะแปลกๆแล้วเนี่ย ทำไมไม่ทำอะไรเลยอะ
I'll scout ahead. It is time.
จะให้เราปั๊มเห็ดเหรอ
More mushrooms! Size doesn't mean everything.
ทีโม่ up level
Success is planting your mushrooms right. Huff that!
คนนี้น่าจะชอบกินเห็ด ตอนนี้มีเห็ดทั้งหมด สามสิบ ลูกแล้ว แล้วจะไม่ทำอะไรจริงๆใช่ไหม <laughs> เอาโดนไปหนึ่งลูก เฮ้ย ผมไม่รู้จักเขานะครับ เก็บไว้ก่อนดีกว่า เราใส่การ์ดแยกเงามา ถ้าเขาไม่ทำอะไรเราก็ปั๊มเห็ดเลยครับ ตีคอ ว้าว แต่ไม่ได้นานหรอกเพราะว่าจะตายแล้ว สังหาร เตียกเตียก
Beauty charms while claws take hold.
ตัวนี้ขึ้น มา ขึ้นไปโจมตีเอ้ย
The dragon remembers.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวตาย เยอะๆเยอะๆรอบที่เจ็ดไม่มีไม่รู้จะว่าไงแล้ว เนี่ยเขาไม่ทำอะไรเลยเว้ย พอเด ได้คาถาแยกเงาแล้ว สารอินแยกเงาตึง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 จากนั้นก็โจมตี
They'll never know what hit 'em.
เลย
Swiftly.
ยี่สิบแปดโป้งโป้งโป้งมีทั้งหมด
That's gotta sting.
สองร้อยยี่สิบสี่
More mushrooms. Could you hold this?
สี่ร้อยสี่สิบแปด
Sting.
แปดร้อยกว่าลูก <laughs> แปดร้อยเก้าสิบหกตีไปเก้าร้อยลูก
Never underestimate the power of the Scouts Code!
จี จี ดับเบิลยูพีค่ะ ตะลุยหมดแล้วชื่อเจอน้องเหมียวซะด้วย สวัสดีเหล่า duelist ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาตะลุยโหมดแลบใหม่กัน ซึ่งในโหมดนี้เนี่ย การ์ดทุกใบจะมี cost ไม่เกินสาม cost แล้วก็จะเป็น fleeting ทั้งหมดด้วย เพราะฉะนั้นต้องคิดดีๆ mana จะมีจำกัดแค่สาม mana เท่านั้นต่อหนึ่ง turn แล้วก็การ์ดใบนี้ การ์ดใบนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ไม่เป็น fleeting หนึ่งใบ แต่จะออกมาทุกๆสอง turn ด้วยกันนะ เราจะใช้ตัว cost ที่ราคาแพงที่สุด และมีประโยชน์กับทีมมากที่สุด
Who would face me?
การ spell ไม่ spell อัญเชิญเจ้ากวาง
We go where the War Mother bids!
อ๋อ เจ้ากวางเนี่ยต้องเป็น Legion เดียวกันถึงจะหมวก buff ให้ทินดาแม
Let rage fill your soul!
คือสถานการณ์ตอนนี้เอนิเวียกับท่านสเวนไม่ค่อยคุ้มเลย เราจะต้องเก็บการ์ดหนึ่งใบ จริงๆไม่ต้องรีบก็ได้ แต่อยากได้ตัวนี้ ช็อตกระแสไฟฟ้าใส่ปลาดุก ชืด แล้วก็จบ turn
This is our home!
ไม่เป็นไร ทินเดอร์แมนมีสองชีวิตอยู่แล้ว
That the best you got?
บล็อก ไม่ทะลุหรอกนะ
Our land.
ยัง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 
Before us, a living cavalcade.
อ้าว เพิ่งพูดอยู่ มีสองชีวิต ตายนะ ทินดาเม up level
I'm not done!
เฮ้อสังหารสองตัวที่อ่อนแอที่สุดแล้วเราก็มีแค่ตัวเดียวไง ช็อตกระแสไฟฟ้า ผ่าน การ์ดทุกใบก็จะสลายหายไป จั่วการ์ดอีกห้าใบ โอ้ มาดิครับ ทินดาเมเกือบ OTK อ้าว ตายแล้วว่ะ โอ้โห เดียวเจ็ด เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ทำความเสียหายใส่เน็กซัสเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกอุ้ย มา ฟาดเลย เหลือสี่ ทินดาแมสละชีพเพื่อพวกเรา ต้อง เอาคืน
Nagakaburu's guide us. Something to keep us moving.
โดยการขโมยการ์ด
My selection speaks for itself.
อะไรสมอเรือ โอ้ย ไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลย เราได้แต่สตันน่ะ คือมันจะส่งเข้าเด็กก็ต่อเมื่อ เรามีนอติลุสแต่เราไม่มีไง
Entropy, a never-ending cycle.
สตันไปก่อน หยุด ปุ้ง จุดประสงค์เราคือ เรียก สิ่งประดิษฐ์
That will have to do for now.
จบเทิร์นมาแล้วครับห้าใบ ว้าวเชียน่า บายสตรีล โฟร์เมชั่นใส่บาเรียให้กับพันธมิตรทุกคนในรอบนี้ อืม
Dimensions don't determine themselves.
ใช้ skill นักประดิษฐ์ก่อน
What a celebration! Back to work!
ปุ้ง จงออกมา ป้อมปืน Shadow Field โจมตีเลย
Always forward.
ช็อตไฟฟ้า อือฮึอ่ะฮะ ตูม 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 เมื่อพันธมิตรเราถูกสังหารเนี่ย ไอ้เจ้าปูจะลดคอร์สลง เรามีคอร์สศูนย์เยอะมาก
Yes, yes, again!
อัดเข้าไป
There's nothing to fear.
เราเก็บ Statikk Shiv ไว้ เพราะว่าเหลือแค่สี่อ่ะ อาจจะต้องใช้ กิลนักประดิษฐ์ ใช้ไม่ได้แล้ว ผ่าน เต็มหมดแล้ว จบ turn จั่วการ์ดแบบ special จั่วการ์ด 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 เต็มไปหมด โจมตี Attack
Hush now.
ได้ลูกแมงมุมหนึ่งตัว เล่นโหมดนี้มันต้องคิดเยอะนิดนึง อ่านเยอะด้วย เพราะว่า Legion มันปนเปกันมั่วหมดเลยอะใน deck หนึ่งอะ
Progress waits for no one.
เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย เจ แบด
You've made your path.
เรียบร้อยแล้วนะ โอเค อ้าวเหลือหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ได้ใช้จริงด้วย ไปเลยครับ โค้ดสามใบ มันจบแล้วอนาคิน Statikk Shiv ช็อต มีไหมน้ำกระเจี๊ยบ น้ำใบเตย ไม่มี จบแล้ว จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ
Let me fulfill a little work will miss you.